เราควรจะ ปฏิบัติให้พอมีพอกิน มีพอมีพอกินนี้ ก็แปลว่า เศรษฐกิจพอเพียงนั่นเอง ถ้าแต่ละคนมีพอมีพอกิน ก็ใช้ได้ ยิ่ง ถ้าทั้งประเทศ มีพอมีพอกินก็ยิ่งดี จึงต้องเป็นนโยบายที่จะ ทำเศรษฐกิจ พอเพียงเพื่อที่จะให้ทุกคน พอเพียงได้
โรงเรียนเทศบาลวัดศรีสมบูรณ์ สังกัดเทศบาลเมืองปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช เปิดทำการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ปัจจุบันมีนักเรียนรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบ คน โดยมีปรัชญาของโรงเรียนว่า ปัญญาวะ ธเนนะ เสโย ปัญญาเทียวประเสริฐกว่าทรัพย์ สีประจำโรงเรียน ม่วงขาว อัตลักษณ์ของโรงเรียน มารยาทดีมีจิตสาธารณะ ด้านวิสัยทัศน์ สถานศึกษาบริหารการศึกษาแบบมีส่วนร่วม จัดทรัพยากรอย่างมีคุณค่า พัฒนาบุคลากร ผู้เรียน สู่มาตรฐานชาติ ภายใต้การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สังคมได้คาดหวังว่าสถานศึกษาจะเป็นแหล่งหล่อหลอมและสร้างผู้เรียน ให้มีความดี ความเก่ง และมีความสุข โดยใช้หลักความพอประมาณ การคำนึงถึงการมีเหตุผล สร้างภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว ตลอดจนการมีคุณธรรมในการปฏิบัติ และการดำรงชีวิต ท่ามกลางสังคมซึ่งกำลังประสบวิกฤตในหลาย ๆ ด้าน ดังนั้นทางโรงเรียนเทศบาลวัดศรีสมบูรณ์ ภายใต้การบริหารงานโดยว่าที่ร้อยตรีวัฒนชัย ละอองศิริวงศ์ ผู้อำนวยการสถานศึกษา โดยมีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ที่เปี่ยมไปด้วยศักยภาพในการจัดการศึกษา รวมทั้งสิ้น ยี่สิบหก คน ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้เป็นหลักในการบริหารจัดการ และดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนดังต่อไปนี้ ด้านที่หนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษา ทางโรงเรียนได้กำหนดนโยบายการจัดการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และมีการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของสถานศึกษา โดยเน้นการมีส่วนร่วมตามหลักธรรมาภิบาล มีการจัดทำแผนปฏิบัติการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา ทั้งแผนระยะยาวและแผนระยะสั้น จัดตั้งคณะกรรมการรับผิดชอบดำเนินการ ขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา ตลอดจนพัฒนาความรู้ความเข้าใจแก่บุคลากร ทั้งผู้บริหาร คณะครู และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน อีกทั้งยังส่งเสริมให้ปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการประชาสัมพันธ์เผยแพร่ความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แก่ผู้ที่เกี่ยวข้อง ด้านที่สอง หลักสูตรและการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ทางโรงเรียนได้พัฒนาหลักสูตรและจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยบูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ บูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ นักเรียนมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และมีผลงานของนักเรียนที่เป็นผลจากการเรียนรู้ ทางโรงเรียนได้ดำเนินการจัดหา ผลิต พัฒนาสื่อและแหล่งเรียนรู้ มีการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย เพื่อใช้ในการดำเนินกิจกรรมการเรียนรู้ เช่น กิจกรรมการเลี้ยงไก่พันธุ์ไข่ กิจกรรมการปลูกพืชผักสวนครัว กิจกรรมการอบรมเชิงปฏิบัติการทักษะการเป็นมัคคุเทศก์ท้องถิ่น กิจกรรมสาธิตการทอดขนมลา กิจกรรมตัดผมเสริมสวย กิจกรรมดนตรีพื้นบ้านประเภทกลองยาว กิจกรรมวงโยธวาทิตของโรงเรียน เป็นต้น โดยมีการวัดและประเมินผลจากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ที่บูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ครบทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ตลอดจนการนำผลการประเมินมาปรับปรุงและพัฒนาให้มีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้น ผู้เรียนมีความรู้และเข้าใจหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง น้อมนำสู่วิถีชีวิต สามารถเผยแพร่องค์ความรู้สู่ครอบครัว ชุมชน องค์กร และหน่วยงานอื่นได้ ด้านที่สาม การจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ทางโรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โดยยึดผู้เรียนเป็นหลัก และมีครูคอยสนับสนุน เช่น กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ซึ่งตรงกับความต้องการของผู้ปกครอง ชุมชน และนักเรียน มีการจัดชั่วโมงแนะแนวเกี่ยวกับการศึกษาอาชีพ ทักษะชีวิต และระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในหลักสูตร วิชาลูกเสือเนตรนารี และจัดกิจกรรมเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม เช่น คาบกิจกรรมคุณธรรมจริยธรรมในทุกวันจันทร์ กิจกรรมค่ายอบรมคุณธรรมจริยธรรมของนักเรียน กิจกรรมยกปิ่นโตเข้าวัดทุกวันพระ กิจกรรมโครงการสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติด เด็กและเยาวชนนอกสถานศึกษา กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน กิจกรรมศึกษาแหล่งเรียนรู้ ศูนย์การเรียนรู้เกษตรชลประทาน เป็นต้น เพื่อปลูกฝังให้ผู้เรียนมีวิธีคิด อุปนิสัย และพฤติกรรมที่สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านที่สี่ การพัฒนาบุคลากรของสถานศึกษา มีการจัดโครงการพัฒนาบุคลากรของสถานศึกษา เพื่อสร้างความรู้ ความเข้าใจ และตระหนักในคุณค่าของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แก่คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยมีการจัดอบรม สัมมนา ศึกษาดูงาน แหล่งเรียนรู้ต่างๆ เพื่อส่งเสริมการประยุกต์ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการดำเนินชีวิต และปฏิบัติภารกิจหน้าที่ ผู้บริหารส่งเสริมให้บุคลากรแสวงหาความรู้ เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างสม่ำเสมอ จัดกิจกรรมและติดตามผลการดำเนินการกิจกรรมพัฒนาบุคลากร เพื่อส่งเสริมการดำเนินชีวิต และปฏิบัติภารกิจหน้าที่ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตลอดจนนำผลการติดตามมาปรับปรุง พัฒนาและขยายผล เผยแพร่สู่ครอบครัวและสังคม ด้านที่ห้า ผลลัพธ์ภาพความสำเร็จ สถานศึกษาสะอาด ร่มรื่น ปลอดภัย เอื้อต่อการเรียนรู้ในการดำเนินชีวิต ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผู้บริหารมีความรู้ความเข้าใจอย่างถูกต้อง และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปปฏิบัติตนอย่างเป็นเหตุเป็นผล พอประมาณตามศักยภาพของตนและภูมิสังคม รวมถึงสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีต่อการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ให้กับตนเองและสถานศึกษา ตลอดจนเป็นแบบอย่างที่ดีในการใช้ความรู้ควบคู่กับคุณธรรมในการดำเนินชีวิต บุคลากรของสถานศึกษาเกินกว่าครึ่งหนึ่ง มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับความหมายที่ถูกต้องในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และสามารถจัดการเรียนการสอนที่บูรณาการกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแบบอย่างในการวางแผนการใช้จ่ายทรัพย์อย่างพอประมาณ ไม่เกินตัว มีการออมทรัพย์ตามศักยภาพ มีวินัยในตนเอง ดำเนินชีวิตที่ไม่ทำให้ตนเองและผู้อื่นเดือดร้อน มีอุปนิสัยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แบ่งปัน ช่วยเหลือผู้อื่น ตลอดจนการบริจาคทำบุญ และมีส่วนร่วมในการทำตนให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมอย่างสม่ำเสมอ มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ ฟื้นฟูสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในสถานศึกษาและชุมชน มีการส่งเสริม สืบทอด สานต่อ รักษาวัฒนธรรมและมรดกของชุมชน ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามมาตรฐานการเรียนรู้ของเศรษฐกิจพอเพียงในแต่ละระดับชั้น สามารถดำเนินชีวิตได้อย่างสมดุล พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงในด้านสังคม วัฒนธรรม เศรษฐกิจ และสิ่งแวดล้อม ผลการดำเนินงานของโรงเรียนเทศบาลวัดศรีสมบูรณ์ คงเป็นที่ประจักษ์แล้วว่า โรงเรียนแห่งนี้ได้มีการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน สามารถสร้างความมั่นใจและให้ความเชื่อมั่นแก่ผู้ปกครองและชุมชนได้ว่า บุตรหลานของท่านที่เข้ามาศึกษาเล่าเรียน จะได้รับการพัฒนาให้เป็นผู้เรียนที่มีคุณภาพ ตามมาตรฐานอันเป็นที่ยอมรับจากทุกฝ่าย และเมื่อสำเร็จการศึกษาไปแล้ว นักเรียนจะสามารถใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข เป็นพลเมืองที่มีคุณภาพของสังคมและประเทศชาติ ตามนโยบายของสถานศึกษาที่ว่า ยึดมั่นอยู่บนพื้นฐานของความพอเพียง คุณธรรม จริยธรรม ค่านิยมที่พึงประสงค์ มีจิตสาธารณะ พัฒนาคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ใช้โรงเรียนเป็นฐานในการพัฒนาท้องถิ่น ส่งเสริมการพัฒนาความหลากหลายด้านอาชีพ คำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน